และด้วยความที่ผมเคยใช้ทั้งของก๊อปและของแท้นะครับทำให้ผมพบสัจธรรมเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือว่าของก๊อปจริงๆราคามันแทบไม่ต่างกันเลยครับยกตัวอย่างไขควงไฟฟ้าตัวนี้ของผมที่เพิ่งพังไปนะครับเจ้าตัวนี้ผมซื้อของก๊อปมา400 บาทนะครับของแท้เนี่ย900 หรือว่า 1,200 บาทนะครับให้คุณผู้ชมเอาบทเรียนนี้ก่อนไปซื้อสินค้าออนไลน์ก็ได้ครับของก๊อปตัวนี้400 บาทใช้ได้เดือนเดียวพังแต่ของแท้ที่มีประกัน 6 เดือนราคาพันต้นๆเนี่ยพอเรามาเทียบระยะเวลาการใช้งานแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยของแท้อาจจะถูกกว่าก็ได้นะครับคุณผู้ชม ที่ผมเกริ่นมาข้างต้นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวการซื้อสินค้าจากแอป JD Central ครับซึ่งเจ้าแอป JD Central เนี่ยขึ้นชื่อว่าสินค้าในนั้นเนี่ยเป็นของแท้ 100% เลยนะครับนอกจากจะมารีวิวการซื้อสินค้าจากแอป JD Central แล้วนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการคืนสินค้าด้วยครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับคุณผู้ชมสามารถคลิกรับส่วนลดจากแอปพลิเคชัน JD Central ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานซื้อสินค้าและคืนสินค้าจากแอปพลิเคชัน JD Central กันเลยครับผมไปกันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชัน JD Central เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการสั่งซื้อแล้วก็คืนสินค้าในกรณีที่สินค้ามีปัญหาด้วยนะครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน JD Central กันเลยครับเข้าไปเลยปึ๊บในกรณีที่เราเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับเขาก็จะอธิบายถึงสรรพคุณต่างๆของแอปพลิเคชันนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าสินค้าในแอปนี้เนี่ยเป็นสินค้าแท้ 100% นั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถปิดคำอธิบายได้ตรงนี้ครับมันจะมีไอคอนกากบาทอยู่นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าหลักของแอป JD Central แล้วนะครับก่อนอื่นนายตึ๋งหนืดอยากให้คุณผู้ชมทำการลงทะเบียนเข้าใช้งานบัญชีของแอป JD Central ก่อนนะครับโดยให้เราไปที่หัวข้อบัญชีที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับมันจะเป็นไอคอนรูปคนนั่นเองคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาที่หัวข้อบัญชีแล้วนะครับจากนั้นให้เราเข้าไปที่หัวข้อเข้าสู่ระบบหรือว่าลงทะเบียนนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาในหน้าเข้าสู่ระบบหรือว่าลงทะเบียนแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถลงทะเบียนได้หลายช่องทางมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือของเรานะครับหรือว่าช่องทางอื่นที่ง่ายกว่านั้นก็คือล็อกอินผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Gmail แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับโดยในที่นี้ผมจะเข้าสู่ระบบด้วยแอปพลิเคชัน Line นั่นเองนะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมาที่หน้าขออนุญาตเข้าถึงบัญชีนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เรากดตกลงได้เลยครับปึ๊บ เป็นอันเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการได้เลยครับไปที่หน้าหลักเลยนะครับปึ๊บแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่คุณผู้ชมต้องการนะครับ และนี่ก็คือสินค้าที่ผมจะมาซื้อให้คุณผู้ชมดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นไขควงไฟฟ้าแบบไร้สายของ Xiaomi นั่นเองนะครับหลักๆเวลาที่ผมจะซื้อสินค้าจาก JD Central เนี่ยปกติผมจะมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสินค้าแท้นะครับแต่สิ่งที่ผมจะดูเป็นสำคัญเลยก็คือตัวระบบประกันแล้วก็คืนสินค้านั่นเองนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างครับหลังจากเลื่อนลงมาแล้วนะครับมันจะมีรายละเอียดระบุอยู่ตรงนี้ครับ ให้คุณผู้ชมลองคลิกเข้าไปอ่านดูนะครับปึ๊บตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายละเอียดของบริการครับอย่างเช่นเจ้าไขควงไฟฟ้าตัวนี้นะครับสามารถชำระเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็คืนสินค้าได้ภายใน7วันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีการรับประกัน6เดือนนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการรับประกันที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าผมดูในร้านอื่นๆเนี่ยอย่างมากเขารับประกันแค่3เดือน1เดือนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับหลังจากที่เราแน่ใจแล้วนะครับว่าจะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มซื้อเดี๋ยวนี้ได้เลยครับปึ๊บ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าข้อมูลการสั่งซื้อนั่นเองครับหัวข้อแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือสถานที่จัดส่งสินค้านั่นเองนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมใช้งานครั้งแรกนะครับต้องไปเพิ่มที่อยู่ในการรับสินค้านั่นเองนะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมใส่รายละเอียดที่อยู่ในการรับสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้รับสินค้านะครับชื่อของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับแล้วก็พื้นที่ในการจัดส่งเบอร์มือถือนะครับเลขที่ทะเบียนบ้านนะครับใส่ให้ครบเลยนะครับผมหลังจากที่เรากรอกรายละเอียดที่อยู่ในการรับสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มบันทึกได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ที่อยู่ในการรับสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ย้อนกลับออกมากลับมาที่หน้าข้อมูลการสั่งซื้อนะครับหัวข้อต่อไปก็คือช่องทางชำระเงินนะครับตรงนี้เนี่ยช่องทางที่ง่ายที่สุดที่ผมชอบมากก็คือเก็บเงินสดปลายทางนั่นเองนะครับผมก็จะเลือกเป็นช่องทางนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกช่องทางการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีคูปองส่วนลดนะครับก็สามารถมาใส่คูปองส่วนลดได้ตรงนี้เลยนะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับปึ๊บอย่างตรงนี้นะครับผมใช้คูปองหมดแล้วมันเลยจะไม่มีนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็จะได้รับส่วนลดอย่างแน่นอนครับหลังจากที่เราเช็ครายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่ปุ่มชำระเงินด้านล่างเลยครับปึ๊บ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราทำการสั่งซื้อสินค้าแท้จาก JD Central เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาสรุปให้นะครับว่าเป็นการชำระเงินปลายทางยอดจำนวนเงินชำระก็คือ990 บาทนั่นเองนะครับต่อมามันก็จะมี2ปุ่มให้เลือกนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดคำสั่งซื้อแบบละเอียดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับหรือว่ากลับไปหน้าหลักเพื่อเลือกซื้อสินค้าเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคืนสินค้ากันบ้างนะครับในกรณีที่เราซื้อสินค้ามาแล้วมันใช้ไม่ได้หรือว่าเสียหรือว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยเราสามารถคืนได้ครับอย่างที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับว่าสินค้าส่วนใหญ่ใน JD Central เนี่ยเราสามารถคืนได้ภายใน7วันสูงสุด15วันนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปที่หัวข้อบัญชีของเรานั่นเองนะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาในบัญชีของเราแล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมสังเกตที่แถบเมนูตรงนี้ครับและหัวข้อที่เราจะเข้าไปทำการคืนสินค้านะครับ ก็คือรายการสั่งซื้อตัวนี้นี่เองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในคำสั่งซื้อของเราแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนะครับ และอย่างสินค้าที่ผมจะคืนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรารับสินค้าแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกเลือกสินค้าที่เราต้องการคืนได้เลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาในสินค้าที่เราต้องการคืนแล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมไปที่ปุ่มบริการหลังการขายปุ่มนี้เลยครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาที่ปุ่มบริการหลังการขายแล้วนะครับ มันก็จะมีหัวข้อคำร้องนะครับ กับหัวข้อเหตุผลนะครับ อย่างตรงนี้เราต้องการคืนสินค้าคืนเงินนั่นเองนะครับ เราก็ติ๊กเลือกคืนสินค้าเลยครับปึ๊บพอเราติ๊กเลือกคืนสินค้าแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกเหตุผลครับ อย่างในที่นี้นะครับ เหตุผลที่ผมคืนสินค้าตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็คือ มันไม่มีหัวสำหรับไขน็อตมือถือนั่นเองนะครับทำให้ผมซื้อมาใช้ทำงานไม่ได้ ก็เลยต้องคืนนั่นเองนะครับ เราก็จะเลือกเหตุผลเป็นสินค้าใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ คลิกเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นพอเราเลือกเหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดที่ปุ่มต่อไปครับปึ๊บหลังจากที่เราใส่เหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะใส่ว่าไม่มีดอกไขควงสำหรับไขน็อตมือถือนั่นเองนะครับ คือมันไม่มีจริงๆทำให้ผมใช้งานไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ความเห็นเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมอัปโหลดรูปสินค้าที่มีปัญหาให้เขาหน่อยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอคลิกเข้ามาในอัปโหลดรูปภาพแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกรูปเพื่ออัพไปในระบบได้นะครับ หรือว่าจะถ่ายเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้ฟังก์ชันถ่ายเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาที่กล้องแล้ว เราก็ถ่ายสินค้าที่มีปัญหาได้เลยครับ ปึ๊บ หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่เครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันนะครับปึ๊บ จากนั้นเราก็จะได้รูปที่เราถ่ายมาแล้วแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้รูปมาแล้ว ให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นที่มุมขวาล่างนั่นเองนะครับ เลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อัปโหลดรูปสินค้าที่มีปัญหาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อวิธีการคืนเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมใส่รายละเอียดบัญชีธนาคารสำหรับการรับเงินคืนนั่นเองนะครับ ก็จะมีชื่อบัญชีธนาคารหมายเลขบัญชีนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปสมุดบัญชีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมกรอกรายละเอียดให้ครบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่รายละเอียดบัญชีในการรับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมอัปโหลดรูปหน้าสมุดบัญชีด้วยนะครับ วิธีการก็เหมือนกับการถ่ายรูปสินค้าที่มีปัญหาที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้ เราเลื่อนลงมาล่างสุดครับเราก็จะพบว่ามันมีหัวข้อวิธีการคืนสินค้าครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผมทำคืนสินค้ากับแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยมันจะให้เราไปส่งคืนไม่ว่าจะเป็นคืนกับทางเซเว่นหรือว่าแพ็คสินค้าแล้วไปคืนกับขนส่งต่างๆแต่ความพิเศษของ JD Central เนี่ยคือมันมีหัวข้อผู้ขายไปรับสินค้าเองนะครับผมจะลองเลือกเป็นหัวข้อผู้ขายรับสินค้าเองนะครับหลังจากที่เราเลือกวิธีการคืนสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มยื่นใบคำร้องนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับปึ๊บก็เป็นอันว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำคืนสินค้านะครับโดยให้ทางตัวผู้ขายเนี่ยเข้ามารับสินค้าที่มีปัญหาจากเราเลยนะครับหลังจากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มหน้าหลักบริการหลังการขายนั่นเองนะครับคลิกเข้าไปเลยปึ๊บก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับตอนนี้สถานะของสินค้าของเราเนี่ยก็คือทำคืนแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมแพ็คสินค้าที่มีปัญหาเนี่ยไว้เหมือนเดิมเลยครับรอเขาเข้ามารับนั่นเองนะครับซึ่งการส่งคืนสินค้าทั้ง2รูปแบบนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่ผมเลือกให้บริษัทเข้ามารับสินค้าเองเนี่ยผมก็จะได้ไม่ต้องออกไปเจอผู้คนนะครับปลอดภัยจากโควิดด้วยแต่มันอาจจะต้องรอทางผู้ขายเนี่ยติดต่อขนส่งเพื่อเข้ามารับนะครับอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราเลือกวิธีการไปส่งคืนกับบริษัทขนส่งให้เลยเนี่ยมันอาจจะรวดเร็วกว่านั่นเองนะครับแต่เราก็จะต้องออกไปพบปะเจอผู้คนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกเลยครับว่าจะเลือกวิธีแบบไหนนั่นเองนะครับและหลังจากที่เราทำการคืนสินค้าไปแล้วเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกิน1อาทิตย์นะครับสำหรับการได้รับเงินคืนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน JD Central นั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้สินค้าอะไรที่มันเป็นของแท้แล้วก็ปลอดภัยทำคืนง่ายเนี่ยลองมาเลือกใน JD Central ได้ครับและถ้าใครอยากได้ส่วนลดนะครับสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับเพื่อรับส่วนลดนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย